เอาคือไปอยู่ตรงนั้น โอ้ยหนอ ครูแตน ครูแตนครับ ครูแตนครับ
โอ๊ยอะไรนักหนานี่นะน้องอ๊อดพี่กำลังฝันของพี่อยู่ โอ้ยพี่กำลังฝันว่าพี่ได้เป็นเจ้าสาวน้องอ๊อด
<laughs> ซ้ำฝันครูแตนเอ้ย หนูบอกให้ใส่โตนี้สิได้เป็นเจ้าสาวสมใจ เอาเอาไปใส่ครับ
โอ้น้องอ๊อดสบู่กระเจี๊ยบแดงโปรตีนเมือกหอยนี่นะที่น้องอ๊อดให้พี่แตนใช่นี่นะโอ้ยพี่แตนจะเอาไปใช่เลยเด้อ
<laughs> โอ้ยเนาะแล้วผู้ใดล่ะโชคดีเป็นผู้บ่าวในฝันเจ้าครูแตน
พี่ก็มีคนของพี่ละวะตายโอ้ยพี่รีบไปใช่แหละไปแหละ
โอ้ยถามสำนีกับว่าได้เนาะครูแตนเอ้ย
อืมแต่เป็นเจ้าสาวเท่แหละงานนี่ สวยแล้วที่นี่ฉันสวย